ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NRG Gaming TV นะครับ วันนี้มี skin ใหม่เข้ามานะ เป็น skin ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ ของปากิตู เป็นฮีโร่ที่มาใหม่แต่ skin โอ้โห มาอย่างแรงครับ
I fight for my dreams, my family, and the persecuted.
In the persecuted.
So long as I can breathe, my fight goes on.
เป็นคุณลุงนักสู้นะครับ โอ้โห แมตช์นี้ปากิวนะครับ ชื่อ skin อย่างเท่ครับ โอ้โห เป็นนักมวยของจริงเลยเนี่ย ไม่ทราบว่าฮีโร่ตัวนี้มันต้นแบบคือคนไหนนะครับ อาจจะเป็นแชมป์ก็ได้นะ นี่ผมเดาเอานะครับ <laughs> โอ้โห skin โคตรหรูอ่ะท่านผู้ชม skin ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 600 กว่าเพชรนะครับ เป็น skin กิจกรรมนะครับ มันไม่สามารถซื้อเองแต่ส่งให้เพื่อนได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็คือมีเพชรเหลือๆนะครับ ส่ง ไปแลกกับเพื่อนนะครับ เพื่อนส่งให้เราแล้วก็เราส่งให้เพื่อนนะครับ หรือว่า เพื่อนๆอยากส่งให้ผมก็ยินดีครับ <laughs> ดูเพชรผมสิ มีแค่100กว่าเพชรนะครับ เรามาดู เอฟเฟกต์ skill นะ มา เราดูได้แค่แบบฟรีๆนะ <laughs> นี่ โอ้โห โคตรเจ๋ง มาดู skill หนึ่งครับ โอ้โห ผมโคตรชอบตรงเกราะของมันนะครับ สวยมากอะ โคตรสวยครับ มาดู skill 2ครับ นี่ โอ้โห สายฟ้าออกมาครับ skill ultimate โคตรเท่ครับ อยากได้ว่ะ แต่ไม่มีตังค์ครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ เชียงใหม่นะครับ โควิดระบาดมากเลยนะครับ
I fight for my dreams, my family, and the persecuted.
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่า นี้นะ ครับ
So long as I can breathe,
ก็มาอัปเดต skin เข้ามานะครับ
my fight goes on.